ผมเชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหูนะครับกับชื่อเกมเกมนี้ ยิ่งโดยเฉพาะพวกคุณเราเด็กหน่อย ที่เล่นเกมแนววันพีซมานานนม ชื่อนี้ยังไงก็ต้องคุ้นหูอยู่แล้ว GrandPiece Online <laughs> คุณเล่นไปอยู่ประมาณ 2 คลิป แล้วก็ไม่เล่นอีกเลย เพราะว่าเล่นยากชิบเป่ง <laughs> ถ้าเกิดการฟาร์มเวลใน GrandPiece มันยากเกิน งั้นเปลี่ยนไปเล่นแนว tycoon ดีกว่า GrandPiece Merge Tycoon หลายคนเล่นเกมแนว Merge เป็นอยู่แล้วมั้ง ถ้าเกิดคุณเล่นไม่เป็นนะครับ เกมนี้นั้นง่ายมาก เพียงแค่คุณนั้นเก็บผลปีศาจจากชอปเปอร์นะครับ และเอาผลปีศาจพวกนี้ไปแลกเป็นเงิน เรียบร้อย ดูนี่สิ ดูเงินที่เพิ่มขึ้นของฉันนี่ ว้าว กูกำลังจะกลายเป็นมหาเศรษฐี แล้วน้องชอปเปอร์พวกนี้นะครับ ก็จะต้องทำงาน 24 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุดก็ผมไปไล่เก็บผลปีศาจมาให้กับเรา แล้วเกมก็จะวน loop นรกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจำลองการใช้แรงงานเถื่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ข้อดีของเกมเกมนี้ คือเราสามารถ PVP ได้ Look at this guys กำกำ Gatling Hit Ball I feel Zombie มันคืออะไรกูยังไม่รู้ <laughs> มันคืออะไรกูยังไม่รู้เลย ขอเก็บก่อนนะ ขอบคุณมากเลยน้องชอปเปอร์ เฮ้ย นานไปไหนเนี่ย อัปเกรด rate ก่อนนะครับ คราวนี้เราครับผมจะสามารถแปลงผลปีศาจเป็นเงินเร็วมากขึ้นกว่าเดิม นี่3 บาทต่อ1วิ ถามว่าเยอะไหมไม่นะครับ เรียกได้ว่าเข้าขั้นทุเรศเลยทีเดียว go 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 ชอปเปอร์เราจำเป็นที่จะต้องการนายเพิ่ม ใช่แล้วเก็บผลปีศาจมาให้กูเยอะๆ กูไม่ได้มีเวลาทั้งวันนี่หนุ่มน้อย เอามานี่ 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 ถ้าผมกดฟิวชั่น ได้ไหมวะ โอเค ฟิวชั่นได้แล้ว เราเปลี่ยนเป็นอูซบ ซึ่งอูซบนะครับเขาก็จะให้ผลปีศาจสีขาวกับเรา และแน่นอนว่ามันน่าจะบวกให้เยอะมากกว่าเดิม ใช่ บวก T4 เลย Amazing สภาพนะครับอย่างที่เห็นคือถ้าเกิดคุณไม่เติมเนี่ย ผมมองว่าคุณอยู่ไม่ได้ว่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องมี VIP ก่อน ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้เหมือนกัน แต่ว่าขึ้นชื่อว่า VIP นั่นหมายความว่ากูนั้นต้องเหนือกว่าคนอื่นใช่ป่ะ ฟุตคูณ 2 โอ้พระเจ้า อันนี้สำคัญมากๆสำคัญมากๆกับการเล่น tycoon เหมือนกับการที่คุณซื้อเงินคูณ 2 นั่นแหละ รวยแล้วกูอะมาซื้อท่าแรกเลยคุณผู้ชมกำกำ Gatling อยากจะบอกนะครับว่าเกมนี้นั้นมีเพลงติดลิขสิทธิ์ด้วย ซึ่งกูนั้น don't like เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มัน GrandPiece ยังไงวะกูอยากรู้กำกำ Gatling หน้าขายหน้าชิบหาย เอาใหม่กำกำ Gatling โอ้โหโว้โว้เฮ้ยเจ๋งกุมุกุมุโน อะ ว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงคุณผู้ชมครับ ผมโดนแฟนคลับบูลลี่ oh my god stop stop อย่าทำแบบนี้ stop เฮ้ย guys กูโดนแฟนคลับบูลลี่ว่ะคุณผู้ชมผมควรทำยังไงดีผมควรที่จะต้องหนีกลับฐานเนี่ยครับสู้แฟนคลับไม่ได้ น้องๆเล็กหน่อยอย่าทำพี่เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บผลไม้เก็บผลปีศาจพวกนี้ก่อนแล้วกันนะครับเราทำการฟิวชั่นดีไหมยัง เรายังไม่ฟิวชั่นคุณผู้ชม เอามันไปแปลงเป็นเงินก่อนโอ้โหแย่แล้ว ตัวราคาฮีโร่แพงมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยคุณผู้ชมครับซื้อฮีโร่10ตัวเลย แล้วก็ทำการกดฟิวชั่น โอ้โหได้ซันจิมาแค่2ตัวเองว่ะ
Hello.
<gasps> แกมันไออสูรร้ายไคโดแกไม่มีสิทธิ์เอาตัวรอด เฮ้เป็นไงโอ้ชิบหายแล้วเข้าจริง ขอโทษครับพี่ขอโทษครับขอโทษครับโอ้ พวกเองอะเข้าบ้านกูไม่ได้หรอกฮ่าฮ่า what a loser มาเข้าบ้านกูนี่มาไคโด ชิบหายแล้วกู เดี๋ยวดิถ้ามัน GrandPiece ยังไงวะ ไม่เห็นจะ GrandPiece เลยหลังจากที่พวกเราเล่นเกมนี้มาเกือบ10นาทีผมภูมิใจที่จะบอกทุกคนครับผมว่า เราโดนเกรียนมัน GrandPiece ยังไงกูยังถามตัวเอง <laughs> อยากฟาร์มเงิน ขอฟาร์มเงินหน่อย ช่วงนี้ได้เงินน้อยมากเลย ฟาร์มเงินติด cooldown ผมได้มาเท่าไหร่เองเนี่ย32บาทรวยตายเลยคุณผู้ชมครับ โอ้ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย morph เหรอผมสามารถเป็นคุณซามิได้ Oh my god I am Sami guys Oh look so hot ผม look hot มากๆโอเคตอนนี้คุณซามิเริ่มไม่ชอบแล้วนะครับผลไม้แม่งไปคาอยู่ตรงนั้นประมาณ 5,000 กว่าลูกแล้วคือมันใช้เวลาในการผลิตนานมากอู้ท่าตีนไฟ จัดไป ท่าสองผมมาแล้ว อยากจะรู้ว่า damage รุนแรงหรือเปล่า ฮึบท่าตีนไฟเดี๋ยวเอาใหม่ตะกี้ไม่ท้า เซอร์โอ้โห damage แต่ว่ามันต้องแบบระยะใกล้จริงๆใช่ไหม ผมว่ามันอาจจะต้องแบบเข้าไปใกล้ๆเลยตายห่านบิ๊กมัมมาผมมองว่าเราไม่สามารถที่จะเอาชนะบิ๊กมัมได้เพียงแค่2ท่า Come on บิ๊กมัมรู้ไหมว่าการ PVP ของเราสองคนนั้นจะต้องถูกบันทึกไปในประวัติศาสตร์ว่านี่เป็นการ PVP ที่สูสีมากที่สุดแล้วมานี่ ไม่ตะกี้แค่อ่อนให้ฝากเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งได้ใจไปยายแก่กูนั้นยังไม่ได้ซื้อท่าระดับเทพแค่นั้นเองนะแล้วแกจะต้องกรีดร้องแย่แล้วผมประมาทคุณผู้ชมเกมนี้นั้น <laughs> ใช้เวลาเล่นนานมากกว่าที่ผมคิดอย่างนั้นเราซื้อฮาคิราชันเลยบิ๊กมัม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 มาใหม่ดิคราวนี้นี่ มึงเจอฮาคิราชันกูฮาคิระดับเดียวกับแชงคูด แกน่ะตายไปแล้ว โอ้ก็เข้าไปเยอะอยู่นะ เข้าไปเยอะอยู่คุณผู้ชมดูดิ ยืนค้างเลย นะครับ โอเคไม่ค้างแล้วกูว่ากูแย่ละ มาใหม่ท่าตีนมรณาโกมุโกมุโน สุดยอดนะ cooldown นานจังเลย แต่เอาจริงนะบิ๊กมัมเขาก็ไม่ได้แบบทำ damage ให้ผมเยอะขนาดนั้นนะครับ ดูดิเลือดผมยังไม่ลดเลยเว้ย อันนี้ก็แบบแปลกใจเหมือนกัน เพราะว่าตะกี้นี่เขาตีผมแรงมาก จงดูและซาบซึ้งไอ้พวกเด็กน้อยกลัวสี่จักรพรรดิคนต่อไป ใกล้ตายแล้ว เอาดิ solo queue คนเดียวเลย pure skill what a skill look at this skill คุณผู้ชม โอ้โห เฮ้ยมันได้ว่ะ มันได้โอ้ยโกมุโกมุโน ตาย เลือดสาดบิ๊กมัม นะเลือดสาดเลย โอ้ได้เงินเยอะได้เงินเยอะ จากเท่าที่เล่นมานะครับ ผมไม่เข้าใจเกมเกมนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมไม่เข้าใจเลย คือทุกครั้งที่ผมเล่นในเซิร์ฟเวอร์ Public เนี่ย มันจะเกิดปัญหาแปลกๆ ตรงที่ผมไม่สามารถที่จะ equip ท่าพวกนี้ได้ อย่างแรกเลยคือคุณต้องการอะไรจากผมนะ กูซื้อท่าพวกนี้มาแล้วกูใช้ไม่ได้ ดูดิ ตรงนี้ก็ใช้ไม่ได้ ผมกด reset แล้ว ก็ยังใช้ไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้นวะ แต่พอผมนั้นเล่นในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว กูกลับใส่ท่าได้ เอ๊ะ อย่างนั้นเดี๋ยวขอลองท่าใหม่ดูก่อน ท่าใหม่ hit ball ฮึบฮิตเลยโอ้ เฮ้ยรุนแรง ท่านี้one shot ได้ เดี๋ยวผมจะเอาไป combo นะครับกับฮาคิราชันว่ะเฮ้ยชิ เป็นไง โอ้โห โคตรแรง ฮึบถีบหน้าเลย ไอเวรเอ้ย เกมนี้กำลังทำให้ผมหมดกำลังใจในการเล่นจนถึงขีดสูงสุด เพราะว่าผมไม่สามารถไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมได้ คือเล่นได้แต่ใช้ท่าพวกนี้ไม่ได้ แล้วกูจะไปสู้กับคนอื่นได้ยังไง <laughs> สิ่งเดียวที่ผมทำได้ คือแค่ลองท่าในเซิร์ฟเวอร์ VIP แม่งเอ้ยว้าวเยี่ยมเลยคุณผู้ชมครับ เยี่ยมมากๆเลย คนอื่นเขามีท่ากันหมดเลย เราไม่มีท่านะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นแบบในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมอย่างเงี้ย สิ่งที่คุณทำได้คือคุณใช้หมัดเปล่า นะใช้หมัดเปล่า ผมรู้แล้วว่าทำไมคนพวกนี้นะครับเขาถึงแบบล่อ monster กัน เหมือนเขาล่อ monster แล้วก็ <laughs> เอาล่อกลับเข้าฐานตัวเองเว้ย เพื่อที่คุณนั้นจะได้ทำเงินนึกออกไหมมานี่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  นี่ไงล่ะ เดินตามเรามา นี่วิธีการหาเงิน แบบคนฉลาด ผมอยากจะได้ท่าใหม่นะครับ แต่ what's the point what's the point ถ้าซื้อไปแล้วมันใช้ไม่ได้ ดูสิ ลูฟี่เจ็บปวดมากกว่าตอนเอสตาย ถ้าคุณคิดว่าฉากตอนที่เอสตายเนี่ยครับเศร้าแล้ว คุณดูคลิปนี้คุณจะเศร้ามากกว่า แม่งเอ้ยหมดแรงเล่นเลยกู ทุกอย่างกำลังไปได้สวยแท้ๆ เซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวก็เซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวว่า ถ้าต่อไปโอนิกิรินะครับ โอ้โหยังเท่เลย คือมันเป็นท่าระยะใกล้เหรอ What แม่งไม่เท่เลยว่ะ คือโอเคละ ถ้าเวลาฟันอ่ะมันเท่คุณผู้ชมแต่ damage คือไม่เท่นะครับ แล้วก็รัศมีก็ไม่เท่ด้วยเฮ้ยแต่ว่ามันสามารถใช้ได้รัวๆเลยนะเว้ยซ่า รอ cooldown สักแป๊บหนึ่งก่อนซ่าเอ้ยเฮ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 ้ยทำไปเล่นไป ถ้าลองเอาไป PVP กับบอสผมว่าดุอยู่ ดุอยู่บอกเลยดุอยู่นี่อะไรเจ้าตัวตลกเหรอตัวสลัดบาคีมันนี่เลยมึงโอนิกิริใส่ท่าฮาคิราชันโคตรรุนแรงคุณผู้ชมแม่งใกล้ตายละ ฮิตบอลท่าเตะมรณาโกมุโกมุโนโอ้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 มันโจมตีกูแรงมากแป๊บนึงนะ โอนิกิริเรียบร้อยหนีก่อนเลือดเข้าไปเยอะแล้วแกน่ะไม่รอดแน่โอนิกิริหนีออกมาก่อน ท่าถีบยอดหน้าไอ้หนีก่อน ท่าของคุณนามิเรียบร้อยว้าวเหรอเฮ้ยทำไมมันว้าววะนามิอีกทีนึง แล้วมันดันใช้ได้แบบรัวๆด้วยนะ คือแบบ cooldown แป๊บเดียว <laughs> เรียบร้อยปิดฉากตาย โหท่าทางน่าจะสนุกน่าดูอะอยากจะไป PVP กับคนจริงๆเลย แม่งเอ้ย เฮ้ยแป๊บนึงคุณผู้ชม ผมเจอเซิร์ฟเวอร์ที่เรียกได้ว่าผมสามารถใช้ท่าได้เป็นเซิร์ฟเวอร์ public ด้วยนะ แต่ว่ามันมีคนเล่นอยู่แค่คนเดียวเหมือนเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เพิ่งสร้างมาใหม่ๆเลยอ้าวอย่างนี้ก็โดนบูลลี่ดิ แม่งยิ่งอยากรังแกคนอยู่ <laughs> กูนั้นยิ่งอยากรังแกคนอยู่เฮ้ยหวัดดีนัดเก็ตไก่นายทำอะไรฮาคิราชันเนี่ยเฮ้ยว้าว oh my god รู้สึกดีจริงๆโอ้นี่ไงล่ะโอนิกิริเข้าให้ฮึบท่าถีบมรณา ท่าของคุณนามิอะไรอะไรทำอะไรต่อยอะโอ้พระเจ้า damage เข้าไปหนึ่งถ้วน guys มันนี่เลย <laughs> จู่ๆก็มีแรงบันดาลใจนะครับในการเล่นต่อเฉยเลยว่ะ นะเฮ้ยโอ้แค้นมากคุณผู้ชมเขาจะมาต่อยผมถึงบ้านเลยเว้ยโอเคสบายใจแล้วเล่นเกมนี้มาชั่วโมงครึ่งนึกว่าตัวเองจะไม่ได้ใช้ท่าพวกนี้ซะแล้วโอ้โล่งอกไปประมาณนี้นะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบเกมแนว Merge ก็ลองมาเล่นดูแต่ว่าต้องระวังเหมือนกับสิ่งที่ผมเจอด้วยไม่รู้เหมือนกันดิผมว่าถ้าเกิดผมปล่อยคลิปนี้ไปเขาคงแก้บั๊กเรียบร้อยแล้วมั้ง